ดวงเนื้อคู่สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้หญิงวันนี้จะเจอคนเป็นเนื้อคู่ หรือเข้าร่วมสู่หัวใจของตนเองได้ โดยการอยู่ร่วมกันหรือเครือญาติแนะนำให้นั่นเอง บางทีก็มักจะได้รับการผลักดันให้เจอเนื้อคู่ที่เหมือนถูกกลั่นแกล้ง สิ่งไหนที่คุณไม่ชอบสิ่งนั้นกลับเป็นสิ่งที่คนรักคุณชอบกระทำดวงชายในฝันจะต้องเป็นคนที่มีพลังอำนาจ เชื่อมั่นได้ว่าเป็นคนที่เป็นแรงนามคุณได้ ต้องเมียมองหาคนที่ทำงานอยู่ในงานที่เกี่ยวกับราชการหรืองานประจำและงานเกี่ยวกับด้านการก่อสร้าง หรือต่างประเทศจึงจะดีผิวพรรณลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนต้องเป็นคนสูงใหญ่หรือสันทัด ผิวค่อนข้างคล้ำดำแดงคนรักจะต้องเป็นคนที่มีวิชาความรู้ ช่วงชีวิตที่เหมาะสมกับดวงคู่ ผู้หญิงวันนี้หากว่าคุณคิดจะสละความโสดมุ่งเข้าสู่การแต่งงาน ควรที่จะตรึกตรองให้ดีเพราะดวงของคุณยิ่งอายุมากยิ่งมีดวงการมีเนื้อคู่ที่เหมาะสมกับดวงชะตามาก ควรแต่งงานอยู่ในเกณฑ์อายุประมาณ 25-32 ปีช่วงนี้เหมาะสม และพร้อมทุกด้านในด้านการมีคู่และแต่งงาน วันสมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ เมื่อดวงชะตาของคุณได้พบเจอใครก็ตามที่เห็นว่าชอบพอกันแล้วคุณควรนัดวันสมพงษ์ของเกณฑ์เนื้อคู่ไว้เป็นหลักดวงจะดีมากดวงความรักของการสมพงษ์ในดวงเนื้อคู่นั้น ควรจะเลือกรักผู้ชายที่เกิดวันอังคารและวันพุธได้วันเหล่านี้เป็นคนรักก็รักคุณจริงเป็นสามีก็จะหลงคุณจนลืมไม่ลงก็ว่าได้ดวงแต่งงานกว่าจะตั้งหลักได้ต้องใช้เวลาเล็กน้อยอย่างน้อยหลังจากแต่งงาน3 ปีขึ้นไป จึงมีฐานะดีได้ วันไม่สมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ หากวันใดหัวใจของคุณมีปีกแล้วไปติดกับดักซาตานที่เกิดวันอื่นๆ ที่ไม่ใช่วันเด่นคุณต้องเตรียมจิตใจที่ต้องชอกช้ำและปวดขมองไว้บ้างก็จะดี